คือว่าบรรดาผีทั้งหลายตั้งแต่บวชมานี่เวลาแกมาขอให้มขอขอให้ทำบุญให้แก หนึ่งขอถวายสังฆทานมีอาหารแห้งก็ได้อาหารไม่แห้งก็ได้ สองมีผ้าหนึ่งผืนสามมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ แต่ว่าพระพุทธรูปหน้าตักต้องไม่ต่ำกว่าสี่นิ้ว เกินเท่าไหร่ได้ ขออย่างนั้นมาสิ้นเวลายี่สิบปีเศษ ทำบุญให้กับผีประเภทนี้นับเป็นพันเป็นพันครั้ง ต่อมาวันหนึ่งเขานิมนต์ไปฉันเพลบ้านหนึ่งแต่ว่าฉันฉันกลางวัน ฉันตอนเพลแต่ยังไม่ทันจะ ไม่ทันจะสวดมนต์ ก็นั่งอยู่คนเดียวก็เห็นบรรดาผีทั้งหลายมาล้อมอีกแล้ว มาขออีกขอแบบเดียวกันมาขอสังฆทานคือมีอาหารหน่อยหนึ่งมีผ้าชิ้นหนึ่งมีพระพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ก็เลยถามว่าการขอแบบนี้แกขอกันมาตั้งยี่สิบปี แต่ความจริงพวกที่ขอก่อนแล้วเขาก็ไปแล้วเขาดีไปแล้ว ถามตั้งยี่สิบปีมาแล้วขอแล้วแกได้ประโยชน์อะไรบ้างลองบอกฉันฟังที เห็นว่าผีตัวนั้นเป็นผีฉลาดหน่อยท่าทางคล่องตัว แกก็บอกว่าการได้อาหารนิดหนึ่งทำเป็นเหตุให้ผมมีร่างกายเป็นทิพย์ ผ้าชิ้นหนึ่งเป็นผ้าสบงและจีวรผ้าไตรก็ตามให้ผมมีผ้ามีเครื่องประดับประดาเป็นทิพย์ แล้วก็สำหรับพระพุทธรูปนี่เป็นเหตุที่มีร่างกายสว่างมาก เพราะเทวดาหรือพรหมถือว่าถ้าใครร่างกายสว่างองค์นั้นมีบุญญาธิการมาก